ดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่ทั้ง ตลาดบ้านนางัวพี่น้อง บ้านนางัวตำบลแวงอำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ พามาเบิ่ง บรรยากาศตลาดพี่น้องสิพามาเบิ่ง สอบถามราคางัวนำพร้อมพี่น้อง
ใส่ตัวใดปลาพอได้เซ็นนั่นน่ะงัวงามๆนั่น
มื้อนี้มากับสาธิตพี่น้องสาธิตคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง มา
สวัสดีครับพ่อแม่น้อง ผมเป็นสาธิตนะครับ มือกันที่บ้าน
มื่นตาในเด้อเว้านั่น
ถ้า พ่อแม่น้อง
มันได้แก้แล้วบ่
ถ้า
ได้แก้แล้ว
พ่อแม่น้อง มาชมตลาดนัด งัวควายครับ อยู่บ้าน
ตลาดไสล่ะ
นางัวครับ
บ้านนางงัวอำเภอ
อำเภอสว่างต
ตำบล
ำบล
บอก
บ้าน
บ้านแว้ง
แม่ครับ
จังหวัด
จังหวัดสกลนครครับ
บอกอำเภอก่อนจะบอกตำบลเขาก่อนเนาะ
ครับ
บ้านนางัว
ครับ
บ้านนางัวพี่น้องพามาเบิ่งราคางัวเนาะ ราคางัวพี่น้องของพ่อใหญ่เพิ่นขายแล้วบ่ตานี่ของเฮานี่
ยังครับไทยเนี่ย
ราคาหลายปานใดละตา
48ครับ
ราคา48แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกเถอะ
แม่ลูกลูกตัวผู้ ลูกผู้ลูกเถิกเนาะ ลูกเถิกพี่น้อง แม่เพิ่นสูงเท่าไรแม่เพิ่น ราคา ห้องไว้
48ครับ
48พี่น้อง
งอลูกแรกครับ
48 งัวลูกแรกความสูง135เนาะ
ก็สิ 37 38
ประมาณนี้เนาะ 37 38พี่น้องแล้ว ราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับผม
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเป็นลูกผู้ ลูกผู้ห้อยหยังละซื้อเฮา
ห้อยกวางครับ
ข้างใดบ้าน
สว่างครับ
ระวางเบอร์โทรติดต่อ
065ครับ
0656
ครับ065
065
094
094
3405ครับ
3405เด้อพี่น้องเด้อห้อยบัวเนาะ ข้างสว่างพุ่นล่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาโลดพี่น้องมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ยังต่อได้อีกเนาะ
ครับผม ต่อได้
พอบ่แพงเลยลูกเอ้ย
มาพี่น้องมาเบิ่งควาย
อาบน้ำคัดสวีวัดน้ำหอมให้ย่างดี
โอ้จักตัวละตามมาหมดนี่ควาย
เอามาตัวเดียวนะครับไว้มื้อนี้เมื่อย
ตัวเดียวเมื่อยหลาย
ครับแอวว่าดีปานใดเซิงซ้ำเศร้าโพด
ตัว โอ้ยเสื่องยังมื้อเช้ามันก็แม่นแล้วมาสวยก็สวยผู้กโม
โอ้ยบ่สวยนะครับเว้ย ถ้าบ่สวยก็บ่แม่นบ้านละทอนล่ะครับเว้ย
โอ้ย เนาะ เท่าไหร่ละแม่นี่น่ะ
อันนี้ตัวนี้บ่ครับจากเมื่อบ้านเมียเจ็บท้องอยากออกลูก10 หนึ่งครับ
โอ้100,000
ครับผมรับประกันม่าน8 เดือนแล้วครับ
รับประกันทอง 100%
ถ้าบ่ม่านคืนเงินทุกบาททุกสลึงให้ ค่าดอกเบี้ยอีก50,000ไปเลย
มัน สมหยังไปล่ะ
สมไอ้ พ่อซีพีครับ
โอ้สมพอซีพี่
ผม
แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
สูง 137หัวครับตัวนี้ครับ
ปล่อยเพิ่น 137บวก ลูกจักโตแล้วนี่
ลูกตัวที่สามในท้องครับ
ลูก30ลูกตัวที่สามในท้องลูกพอชีพี่พี่น้อง แต่ว่าควายมันนั่น จักเจียกตมพี่น้อง ลูกสาม
ว่าจะสมเอกอะไรเนี่ยเห็นก่อนแล้วผม
โอ้พี่น้อง ความสูง137
137บวกครับ
ผ่านลูกมาแล้วสามตัว
ตัวที่สามในท้องครับ
สามในท้องพี่น้อง
ผ่านสองย่างสามในท้อง
ผ่านสองสาม ราคา10
ครับ11
ราคา100,000เนาะราคานี่ต่อได้
ต่อได้อยู่ครับ
ห้อยหยังละซื้อ
พอแล้วล่องวัดนะทอนอำเภอคำตะกร้าเฮาเนี่ยนะครับ
พอนาลงเด้อพี่น้องเด้อบ้านนาทอนคำตะกร้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์โทร
065
065
325
325
7049
7049ถูกต้องเนาะ
ครับผม
พอนาลงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาโลดพี่น้องโทรมาต่อเอา ว่ามันขึ้นรถยาก
มูลาครับเองมูลาโดยตรงเลยนะแต่ว่ามัน
มัน
ออกน้อยๆไทยนี่
ออกงัวล่าเนาะ ไทยนี่หลายอยู่
มูลาแค่10%
นอกนั้นไทยเบิด
ครับ
มูล่าแค่ 10% พี่น้อง
ถ้ามันอยู่น้ำผมโดดผมที่สมเองร้อยเป็นไทย100%
นอกจากนั้นไทยเบิดเพิ่นว่า นี่พี่น้อง กัดหางมันคือบ่อยากขึ้นแท้ มันบ่อยากขึ้นกัดหางมัน ก้าวก้าวอีลาก้าวขึ้น จมหางแล้วเนี่ย จม ซอยกันหลายๆคนก็ใส่เอาขึ้นมาได้ดิ กัดหางกัดหาง ก้าวอีลาก้าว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  ย่านเสียกไว้ย่านเสียกไว้ น่ามันถีบปากเอาด้วยนะ
ถีบเก่งแมง
เนาะส้นหางส้นเอาหางไตหางแน่เสือกนั่น เออเอาไม้บาดนี่ เต้นอีลาเต้นขึ้นเต้นขึ้น ขึ้น อย่านอนเด้ลุกขึ้นเลยไว้ดึงหางขึ้น โยด ขาขึ้นไปแล้วหันบ่ขึ้นพี่น้อง ไฟแล้วมีไฟ
โอ้ยมัน
ขึ้นยากพี่น้อง ว่าแม่หมันนี่แหละแม่หมันพี่น้องอ้วนๆเสือคือแม่หมันน่ะนะ เนื้อได้หลายอย่าไปว่าแม่มันดิ ว่าแม่หมันอะไรแบบนั้น
ภายในห้อยต่อกันแน่นี่
เพิ่นว่าจะได้31,000
ไป FC มันสิ
31,000
นี่นั่นตัวนึงเนาะตัวนั้นตัวแม่
คันแยกกับ17 17กับ16
โอ้อันแยกไป17อันนี้16พี่น้อง
คันแพ็คคู่ถึก
โอ้ซื้อบดนี่ถือ
ไปส่งบ่ครับนี่
ส่งในนราธิวาสเนาะ ราคานี่
ว่าส่งเนี่ย100 โลไปส่ง
โอ้100 โลนี่ส่งฟรีพี่น้องราคา31,000 31,000สองตัว อันแยกคันแยกสิราคาแพงจังหน่อยพี่น้อง อันนี้ตัวนี้ตัวผู้ แต่ว่าอันงัวเลี้ยนี่
16
แข็งดีอยู่พี่น้อง
500ตัวนี้ให้15
เพิ่นห้องไว้17อันตัวนี้16บักเถิกเลยเนาะ ห้อยค่ำนี่เนาะห้อยค่ำพี่น้องเบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทร
เบอร์โทร
087
087
950
950
7161
7161เด้อพี่น้องเด้อห้อยค่ำพี่น้องทางสว่าง
อุปสรรค
ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาโลดพี่น้องโทรมาเพิ่นว่า100 โลนี่ส่งฟรีเพิ่นว่า ใส่แพทไหมพี่น้อง เสือก เอาเบิ่งดู ขึ้นอยู่ชั่วโมงนึงเหรอพี่น้องยังบ่ขึ้นอยู่ดึงแห้งๆแห้งๆดึงแห้งๆดึงไประวังมันดีดเจ้าเด้อ ดึงขึ้นแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ยู่ไป เอาตะข่ายเราอ้อมมาลูกยัง เอาขึ้นแล้วบาดนี่ ล้มลงอยู่ล้มลง เออขึ้นแล้วบาดนี่ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วบาดนี่ มันคือขึ้นยากแท้ นั่นบัดสิขึ้นคือง่ายๆเนาะ ขึ้นได้ละพี่น้องนี่แหละพ่อข้าเจอปัญหาจังสิล่ะเล่นท่วมหัวเลยเด้ สูงจนเทินพี่น้อง จักบาละห่างเตี้ย ฮะ โอ้39,000บ่ โอ้29,000 30,000พี่น้อง เป็นว่าแยกลูกลูกไปใส่ละไปละเอาลูกมัน โอ้ลูก ตอนนายเอาละพี่น้องอันนี้แยกแม่แยกลูกกัน แต่เลี้ยงพี่น้อง ให้หอยเตี้ยแล้วเอาไปเลี้ยง อ๋อฮะ เนาะโอ้พี่น้อง หอยเตี้ยเรา ซื้องัวดีดิ แม่สาวงาม จักบาทละนายห้อยผมดกปกไร
จับมาจับนะเพิ่น
บ่
แกรับจ้าง
โอ้แกรับจ้างเพิ่นซื้อเนาะ บ่เอาบ่แนวนี่ โอ้ เพิ่นแกรับจ้างเพิ่นว่าพี่น้อง ควายขายบ่ล่ะ โอ้ห้อยตีนี่ขายดีพี่น้อง พี่น้องพาเบิ่งบรรยากาศตามสวยๆพี่น้องเพิ่นเลิกตลาด ผู้ขายก็ขายผู้บ่ขายก็แก่เมื่อพี่น้อง ตลาดบ้านนางัวพี่น้อง อันนี้ควายผู นั่งควายผูพี่น้อง ควายไผล่ะห้อยเมา ทางใดล่ะ ขายแล้วไปคุณน่ะ ขายแล้วเนาะ พอได้ขายอยู่ ไปบักเถิกจักบาทละบักเถิกนี่ งัวแดงพี่น้องเถิกแม่สาวแดง แข้งดำ
จักแล้ว
หูใหญ่หูยาวพี่น้อง สูง104ฮอดบ่บ่ฮอด บ่คือว่าเอาสั่น แน่ โอ้ยฮอด3แล้วเอาบ่เอาเนาะ เท่าไหร่ราคาบัดนี้ 45คือเก่าเนาะ45พี่น้องเป็นงัวแม่สาว เครื่องดำ สูง104เกือบ4เนาะ ราคา45เป็นแม่สาวพี่น้อง
ตามเลยล่ะ
ตามงัวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาโลด
ซื้อไปตามเนื้อผามัน
ราคานี่ต่อเอาห้อยม้วนห้อยม้วนห้อยขวนเนาะ
ครับผม
ห้อยขวนเบอร์ติดต่อ
065
065
016
แล้วก็
016
016
3328
3328ห้อยขวน
ครับ
ทางบ้านสว่างพี่น้องทางสว่างน้องสาดสว่างเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยพี่น้อง มาอีกพี่น้องแม่แบบมีแต่แม่น้อยๆพี่น้อง น้อยรุ่นเจี๊ยบเลยรุ่นนี้แม่สาวน้อยพี่น้อง แม่เบิดเด้อสามตัวเนาะ
ครับ
แม่เบิดทั้งสามพี่น้อง ตัวเท่าไหร่ราคาเพิ่นบัดนี้
ตัวละ20ครับ
โอ้ตัวละเศร้าราคาเดียวกัน ราคาเศร้าพี่น้องเศร้าเดียวกัน ความสูงกับเม็ดกว่าๆพี่น้องเป็นงัวน้อย งัวน้อย นี่ก็ราคาเศร้าพี่น้อง แข้งขาก็ดีอยู่ นี่ก็เศร้า ราคาเศร้า ราคานี่มาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อห้อยหยังล่ะซื้อเฮา ห้อยเหมาเนาะพอเนาะ
ห้อยเหินครับ
ห้อยเหินเนาะห้อยเหินเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใด
097
097
152
152
4330
4330ห้อยเหินทางบ้าน
บ้านพนาครับ
บ้านพันนาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็จังมาโทรมาสอบถามมาต่อรองพี่น้อง
ตัวแดงนี่เท่าไหร่ ตัวแดงเท่าไหร่
พี่น้อง งัวห่างสนเป็นงัวผู้ สายขุนเนาะ นี่พี่น้อง สายรอรูปรอ เป็นงัวเทิกหน่อย ลูกรอเฮ็ดพอพันธุ์กันเลยเนาะ สำหรับคนที่ไปเลี้ยงงัวลาดพี่น้อง
คุมงัวลาด
คุ้มงัวลาดได้สบายเลยนี่ ราคาเพิ่นห้องไว้จักบาทล่ะ โอ้26
26,000
26นี่ยังต่อได้อีกอยู่
ต่อได้เล็กน้อย
ต่อได้นิดหน่อยเนาะอันนี้แม่นี่แม่นบ่นี่ คนละบ่แม่นเนาะนี่พี่น้อง26เป็นงัวผู้ผู้ใดต้องการเฮ็ดพอพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อได้อยู่เด้ ของห่างสนเนาะ
ครับ
บ้านโนนจำปาหอมเบอร์โทรติดต่อเฮา
084
084
788
788
2341
2341เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ผู้ใดสนใจได้เห็นแล้วก็โทรมาเลยพี่น้องเอาไปเฮ็ดพ่อคุ้มฝูงได้อยู่รูปหล่อดีอยู่
สีบริสุทธิ์
เพราะ สีแดงดีพี่น้องแข้งกระดำแข้งดำเล็บดีพี่น้อง เล็บดี เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้อยู่สำหรับผู้สิเอาไปคุ้มงัวลาดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาโลด
ยังน้อยอยู่เอาไป
ซุ่มแห่มันไก่โพด
พ่อซื้อผู้เศร้า
ซุ่มแห่เนี่ยเศร้าหาเขาก็ซื้อเขาว่าสีนี่ก็ยา
แม่สาว
เพิ่น 19อยู่
เออ เป็นไหน19อยู่
แม่สาวหน่อยสาวหน่อย
โอ้พ่อขายแล้วบ่สับปะ
บออยากได้ลูกชายว่าอยากได้เศร้าเนี่ย
เศร้ากับพ่อซื้ออยู่ได้เฮีย
ฮะ
เศร้ากับพ่อซื้อให้เราอยู่เด้
จักแล้วก็แล้วแต่ใจเพิ่นบอกว่าคันเศร้านี่ลูกนี่ได้โทษต่อหน้าเพิ่นเลยลูกชายซื้อน้ำกันอยู่ว่า
อยากซื้อนะอยากซื้อมันต่ำๆมันจัง
แม่สาว
เข้าใจเข้าใจ
ได้กำไรหลายๆ
อยากซื้อ 19เนาะ
ผม ก็อยากซื้อซ้ำนี่มันบ่
แดงงามพี่น้องแดงงาม
อะไรก้มแล้วเรา
เป็นงัวหน่อยพี่น้อง
ผมให้เพิ่น18แต่ยังบ่แจ้งพุ่น
เออ18 19อยู่นี่ก็จังซี่ล่ะผู้19ก็มี18ก็มี
งามรักษาเนาะ เป็นงัวหน่อยแต่ว่าหันงามพี่น้อง
งามอยู่
งามราคาเพิ่นเท่าไหร่ล่ะ
แต่เลี้ยงอยู่ดอกฟ้าเศร้าหนึ่งก็ได้
เพิ่นว่าเช้าหนึ่ง
โอ้ละ
เราบ่รู้หรอกเนาะเราบ่รู้หรอก
มองขายแล้วครับ
โอ้
ว่าเศร้าจังได๋
ตอนนี้เศร้าหนึ่งมองขาย
โอ้มองขายเลยเนาะต่อบ่ได้เพิ่นว่า
ตอนห้องเนี่ยห้อง21
ขายในสนามราคาเช่าเนี่ยบ่มีราคาส่ง
ก็ได้อยู่พ่อใหญ่รวย
สุดท้ายแล้ว
โอ
19
้
โอ้ยบ่รู้
พ่อใหญ่รวยอยากให้19พี่น้อง
พ่อใหญ่รวยอยากเอาไปขาย 22
เพิ่นราคาในสนามราคาขายราคาขายในสนาม
สุดท้ายครับ สุดท้ายนี่สิเลิกตลาดที่จริงว่า
ราคาสิเลิกแล้วพี่น้อง
บ่ได้ก็ว่าเศร้า
ผู้ใดสนใจก็จังโทรมาหาผู้หมวดเนาะเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์ใดล่ะ
064
064
721
721
5798
5798ได้พี่น้องเด้อผู้หมวดทางพี่ละทางตลาดหน้างัวพี่น้อง
โอ้
ไปพาเราไปเบิ่งด้วย
เศร้าหนึ่งขายครับ
ราคาตลาดพี่น้องราคาในตลาดในสนามเลย
ตลาดนี่ลดเหลือเศร้าหนึ่งแบบ
เดี๋ยวราคาเศร้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาโลดพี่น้องแดงดีพี่น้อง พี่น้อง
งามเด้เนี่ย
แม่ลูกเพิ่นว่า87นี่ลูกเพิ่นพี่น้อง
ก็แม่ลูกก็มันอยู่นำกัน
มันแม่นแม่ลูกบ่ล่ะเอ้าคือบอกไปโลด ลูกเพิ่นบ่ลูกเฮา
เฮ้ยหาถอดหาแถดไหลอยากถอดบ่เอาไป39
ถอดแขงถอดแขงบ่
แดงจึงเคืองอยู่ตัวนี้
เอาไป 39เอา
ลูกมันพี่น้อง
ถอดแขงบ่
เอาหอดมูล
อ้วน
ลูกจักตัวหัวหน้า
ลูกสองโถตัวสามในท้องนี่
โอ้แม่เพิ่นก็มีลูกอีกแล้ว
สมแล้ว KS มีพร้อม
มีใบมีหลอด
KS31 พุ่นนี่
KF31
ที่ย่านบ่ประกันในพร้อมนี่
นี่ลูกเพิ่น ลูกแดงประกันท้องเนาะ
ให้เลยเอาขึ้นมาพร้อม
ประกันท้องพี่น้องบ่มีลูกก็ขึ้นมาเลยพี่น้อง สูง140ขึ้นเนาะ
เอ้ย
140ขึ้นพี่น้องเครื่องกระดำ
45
เครื่องดำ ท้องนี่แก่แล้ว
อย่าไปแยกนะเอา
ท้องนี่แก่แล้วเนาะ งามดีพี่น้อง
มาเขากล้องซะก่อนเอาหัวงามๆนี่
ราคาเท่าไหร่ล่ะ7เท่าไหร่
เขากล้องน้ำเราซะก่อนนี่หัวงามๆนี่
88
นี่
งัวงามงัวงาม
ครับ
ภาษาก็มีแต่เหล้าพี่น้องกินแต่เหล้าเบิดมื้อ
ครับ
96
เพิ่นว่าเท่าไหร่ก็ราคาเพิ่น
นั่นดิ
โอ้ 87,000แม่ลูกพี่น้อง
87แม่ลูกดี ที่แพงนี่หยัง
บ่แพงเพิ่นว่า
เรียบร้อยประกันในพร้อมแม่นั่น
ลูกกับลูกแม่ ราคานี่ยังต่อได้อีก
ต่อได้จักหน่อย
ต่อได้จักหน่อยเพิ่นว่าพี่น้อง
ครับ ต่อวัง40,000นี่บ่
ต่อได้บ่หลายดอก
วัง 20,000บ่
ต่อได้อยู่หังบ่หลายลดให้กันอยู่
ของบ่หลายเนาะ ห้อยหยังเราซื้อเอาห้อยใสเนาะ
ไปใส่
ห้อยใสทั้งอันบ้านทั้งบ้านต้นผึ่งบ่แม่น
พระโคนเฮาต้นเพิงละ
หน้าล้อม หน้าล้อมหน้าท่อนหน้าท่อนพี่น้อง
หน้าทอนหน้าทอน
ต้นเพิ่งนะท่านบุตรนี่
เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
090
090
858
858
8037
8037เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาโลดพี่น้องงามงามพี่น้อง
จ้างอีกไปหามาโลด
เป็นตาเลี้ยงพี่น้อง หายากรุ่นนี้พี่น้อง87งัวใหญ่งัวมันเป็นสดดีพี่น้อง ลูกก็แดงลูกแดงดีเครื่อง แข้งดำดีพี่น้อง
บ่อันโตจังเลยอันมัดคอ
ตัวนั้นก็ซื้อ9,500ตัวนี้ก็ซื้อ 7,000 7,000 7,000ปลาย
พี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็ห้องมาหา
ที่7,000 กับ7,000แล้วเป็นหยังล่ะ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาห้อยใสรถพี่น้อง
7,000ปลายของนายเนี่ย
บ่
ห้อยใส มาฟังผีงัวเถอะ
9,500
อันนี้ของห้อยใดหน่อยห้อยเรื่องบ่
เอาที่ไป เอิ้น ฮะ
แม่นของเฮาบ่เถิกนี่
แม่นอยู่ครับ
โอ้ ทกเกียนงัวคู่เกียนพี่น้อง โบราณห้องงัวคู่ เท่าใดราคาเพิ่น
ซื้อ 9,500 19,500
ราคาซื้อราคาขายได้บัดนี้
ราคาขายกัน บ่
มีกำไรได้ก็ขาย
ได้ว่าราคาจะเอาเมื่อให้เขา
โอ้เจ้าเมืองให้เขามันมีอันนั้นแล้วมี
ตัวนี้เขาก็ซื้อ18เพิ่นเนาะ
โอ้ซื้อ18อันนี้19เนาะ
อ้วนก็
เพิ่นซื้อมันมีหม่องลงแล้วพี่น้องมีหม่องลงแล้ว เพิ่นมีหม่องไปอยู่ อันนี้เพิ่นซื้อ18อันนี้19สำหรับผู้ที่ เทียบราคาพี่น้อง นี่ราคา19ซ้ำนี่ล่ะ อันอยู่คอกซ้ำนี่ขาย19เนาะ
เจ้าหุ่นนะ
เอาเพิ่นซื้อได้19เนาะ ฮะ
แกซื้อ
เอากำไร
อยู่ที่เจ้าก็ต้องแค่เอา
ขายเศร้า
ได้ตัวเจ้าเนาะ
ผู้เศร้าขายเศร้าเดี๋ยวไปเอาเท่าไหร่บ้าง
เอา
21
เจ้า
โอ้เพิ่มไปเรื่อยๆ โอ้ นี่พี่น้อง สาธิตว่าซื้อ19เขาขายเศร้าว่าซั่น อันซื้อเศร้าไปขาย21
ไม่
ขายบ่ได้เลี้ยงไว้ซะก่อน จนเดี๋ยวได้กำไรยังขาย
กันโลดนี่18
เนาะ
มาเก่าตัวนั้น
นักกระถอดออกไป เอาบ่สา เออตัวนั้นมันสั่น
แม่นแท้
นี่มันเง่าดีบักสา โอ้ยมันสิตายได้ให้มันติดเราหลายตายได้
ขึ้นรถเด้อนะ
มันบ่แก่เมื่อได้บ่ได้ฝังใส่เงาเผาเลย
เราว่านั่นไว้ หัวหน้าบ่ฟ้าทิมเราว่าโอ้ยบ่กล้าฟ้าทิมเราสั่นเราว่า
เอาผูกไว้ล้อข้างทางเดี๋ยวมัดไว้
เนาะมัดไว้หั่น เออฝังใส่เงาเผาเลยมาพี่น้อง แม่ งัวแม่ลูกพี่น้องงัวโคม แต่มันหันแดดซองจังหน่อย ลูกแม่หรือลูกผู้ล่ะ
ลูกแม่
ลูกแม่เนาะลูกแม่ แม่เขากระบี่ เขากระบี่ลูกจักตัวแล้ว
บ่จัก
ลูกบ่จักเนาะ แต่ว่าแม่เพิ่นนี่สูง120เท่าใด25
130อยู่ดอก
30เนาะ แต่ว่าเขาบ่มีบักพี่น้อง มันเขางอไหม แม่เพิ่นท่านได้เสื่องดอกเนาะยังลูกหน่อยเนาะ
เออยังบ่ได้เสื่องดอกคือ
ราคาเท่าไหร่
ห้องไว้35
35,000นี่ยังต่อเอาอีกอยู่
ต่อได้อยู่เด้
ต่อได้เนาะต่อได้ ราคา35พี่น้องเป็นควายเป็นงัว เป็นงัวลูกงัวเลี้ยงลูกพี่น้องนี่ งัวลูกงัวแม่ลูก ลูกก็ลูกตัวแม่อยู่ ราคา35เนาะต่อเอาเนาะ
ครับ
อันแม่สาวจนเท่านั้นเด้บัดราคา
45
ฮะ
45
แม่นี่45เนาะ
เออสมแล้ว
แม่นี่เสื่องมาเรียบร้อยพี่น้อง ราคา45แม่สาวของนายห้อย ห้อยสวดโจโก้ เล็บก็ดีพี่น้องเล็บดีอยู่ นี่พี่น้อง45เนาะ45ต่อเอาแต่ว่าแม่นั่น35ได้ลูกพร้อม ห้อยสวดโจโก้เบอร์โทร
800
0800
982
982
972
972สวดโจโก้เนาะ
โทรมาโลด
โทรมาพี่น้องโทรมาโลดส่งหกถึงทีเด้อพี่น้องเด้อ ส่งถึงที่พี่น้องแม่สาว สาวงามๆพี่น้องเล็บดีอยู่นี่เล็บดำๆแข้งดำพี่น้อง แม่นี่45แม่นั่น35ได้ลูกพร้อมนั่นพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาหอยสดตะโกโลด นี่พี่น้องเพิ่นว่ามันเป็นงัว
เออ
ขาสิง
งัวขา
สิงมันมีสองลักษณะเนาะ
ครับ
แบบนึงน่ะโปโป
โปโป
โปโปอีกแบบนึง
ผมลุกหัวหน้าตัวนี้
อีกแบบนึงเถิด
บ่รู้ไว้ลุก5,000
แต่ว่าข้างหน้ามันเป็นสิงเนาะตาเนาะ
บ่
มันสิงนะ
มันสิงนี่ ไปว่าจังไหนก็บ่แม่นจังแม่น
สิงบ่ก็ได้
บ่ ตัวมีตัวเดียว
โอ้มีตัวเดียวนี่
มีตัวเดียวนะ
อันเว้าภาษาบ้านเฮานะว่าขา
ขางอ
ขามันแอน
เออ
มันเถิดมาข้างหลังสิ
เออแม่น
มันเรียกมันแบกน้ำหนักแล้วมันสิ เอ็นลงเรื่อย
มันรับน้ำหนักบ่ได้
โอ้ปัญหามันนั่น ขาสิง ก็มองผู้ซื้อก็ต้องตีเอาเพราะให้ราคามันต่ำลงจังหน่อย
เออ
อันตีได้หลายยิ่งดีเนาะตาเนาะ
ดีแล้วเอาบ่
เขาตั้ง
ตำรา
ตำราพ่อใหญ่รวยว่าตีเอา ตีให้มันถึกลง
เอมันถึงลง
เออ แต่ว่าง่วงมันก็มีเนื้อมีหนังคือเก่า
มีแม่คือเก่าเอา
โอ้
มันผมบอกได้เบิ่งขา
เนาะเบิ่งใส่กันพี่น้องไม่ได้ในหอยรวยว่าอันนี้ขาปกติพี่น้อง แต่ว่าตัวมันแอน นี่พี่น้องมันสิแอนมาข้างหลังแต่ว่ามันสิงอยู่มันสิงแบบขาโป
ว้ายมันสิงดอก
ฮะ
มันสิงครับ
พ่อใหญ่ว่ามันเป็นสิงบาด
ครับมันสิง
เอาสิฟังไผดีบาด ผู้ซื้อเดี๋ยวว่าว่ามันสิง
ครับมันสิง
พ่อค้านั่นว่าสิงต่อเอาพอให้มันราคามันต่ำเราว่า เพิ่นว่าหันต่อหันตีได้มันราคามันต่ำไหมล่ะต่ำลงว่าซั่น น้องหอยรวยเว้า เพราะอะไรมันได้ถือจังหน่อยเพิ่นว่า
ถือหลายเติบ
โอ้หลายเติบบ่หันมันมีตำนี้นี่
โอ้ย
ผู้ซื้อไปใจอ่อนเด้
เนาะผู้ซื้อใจอ่อนเนาะใจอ่อนโยกๆเนาะ
ใจอ่อนเนี่ยพ่อใหญ่รวยบอก
โอ้ยยายรวยเลยว่าใจอ่อนเด้นบ่
มันอยู่ในตลาดอันนี้เด้
โอ้
ตกใจว่า
ตกใจว่าเรื่องของเขาตีเนาะ มาแล้วขายถิ่มนี่บัดเนาะ
ขายถิ่ม
ขายถิ่มขายถือ
นั่น
โอ้
อันคือนางสาวไทยนั่น
โอ้นางสาวไทย
แม่นน่ะ
ตัวนี้งามมันบ่ตัวนี้
นั่นเบิ่งขามันยืน
โอ้ต้องให้ตรงๆจังซี่เนาะนี่พี่น้อง เพิ่นว่าต้องให้มันตรงริ้วจังซี่บีขามัน นี่คือนางสาวไทยเพิ่นว่า
มันบ่คือกัน
มันสิงสร้างอันนั้น
อันนี้เป็นขาสร้าง อันนี้เป็นขาสิง
ขาสิง
มันเอ็นไปข้างหลัง
นั่น
มันเอ็นก็บ่หลายปานใดบ่แม่นสิงแท้บ่แม่นสิงใหญ่เนาะ
ไม่ใช่สิงไง
สิงน้อยสิงน้อย
แต่ว่าโตขึ้นกะสิ
โอ้ใหญ่ก็เอ็นไปเรื่อยๆแต่ว่าหันให้เป็นหยังบ่เป็น
เอ็นไปเรื่อย บ่เป็นหยัง
แต่ว่าราคามันสิถูกลงเท่านั้น
ราคาสิถูกลง
<laughs> เด้อพี่น้องเด้อ งัวมีตำหนิอย่าสิซื้อไปเลี้ยงเด้
ซื้อไปเลี้ยงเด้
อันซื้อไปเลี้ยงก็แม่นอยู่ดอก บ่เป็นหยัง แต่ว่ามันก็ได้ถืกเนาะ
จักหน่อยก็สิว่ามา
เพราะสิว่าพ่อค้า พ่อค้าเพิ่นว่า โอ้ย มาหาตีเอาให้มันต่ำ ราคาข่อยต่ำ บ่แม่นพี่น้อง
ตีได้อยู่ในตลาด
เนาะ
ตีในกลาง
ตีในกลางบ้านบ่ได้ เขาสิผ่าฟันหัวเนาะ ในตลาดนี่ตีได้พี่น้อง หม่องซื้อหม่องขายเนาะ
เที่ยวโลด
ตีเสียโลดเนาะ
เสียโลด
ซี้ให้เพราะมันได้ราคามันต่ำลงเนาะ
ครับ มันบ่มีแนวตี ต้องหาแนวตี
หาแนวตีให้มันราคาต่ำพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ